สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมครับผมอยู่กับผมบ่าวเปรมครับ มื้อนี้นะครับอ่าผมสิได้เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปหาพี่ต่อนะครับ หรือว่าต่ออุบลคนบ้านแขมนะครับ อะไร พ่ออัดคลิปอยู่ แล้วก็ไปหาพี่ต่อนะครับมื้อนี้นะครับ แล้วก็มื้ออื่นวันที่สิบสองก็สิได้พากันข้ามไปยังประเทศลาวนะครับ <laughs> ไปบริจาคเสื้อผ้าเนาะตามที่ช่องพี่ต่อเพิ่นได้ อ่ารับบริจาคตั้งแต่นานๆแล้วนะครับผมเฮาก็สิไปกันมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้อ่าเปรมก็สิได้เดินทางลงไปหาเพิ่นก่อนนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นั่งรถประมาณสามชั่วโมงเกือบๆสี่ชั่วโมงนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ถึงอ่าบขสมุกดาหารนะครับ เสร็จกล้องก่อนบขสมุกดาหาร ก็ซื้ออ่าตั๋วรถเรียบร้อยนะครับ รอรถช่วง แปดโมงครึ่งนะครับ ไปถึงอุบลก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงนะครับ <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอุบลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็มี มี มี มีแนวเล็กน้อยนะครับ มีเหตุเล็กน้อยนะครับ เป๋าใส่ของครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตัดผมเน่นถือมาไว้ตัดผม ก้นซอดครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ก้นซอด บัวใส่ของนางครับ เอาอันนี้ใส่ครับ ของของฝากพี่ต่อครับ เอาใส่นี่มันนางมันจะซอด บัดนี้ ซอดแล้วว่าสิเก็บของมาใส่กระเป๋านะครับ ฟ้าวแฮงดึงซิปกระเป๋ากระเป๋าซิปแตกครับ กระเป๋าซิปแตก ดีได้หอบเอาพลุงพลังเลยครับผม ตอนนี้ก็รอไอ้พี่ต่อนะครับ พี่ต่อกำลังมานะครับผม ต่อเลยต่อสวัสดีครับ ของฝากของฝาก
โอ้ย ของดีไป
อันนี้ ก้นมันซอด
มา
เลยได้ฮุบ
อ๋อ
บัดนี้เสียของมาใส่นี่สิบแตก
โอเคโอเคไปไปรถกันไปทางก่อน
ครับผม
ไงเนาะนั่งรถ
ได้ฮุบ บ่เมื่อยปานใดครับเจ็บก้น
ลืมลืมอัดวิดีโอ ไปไปงานไปหมด
ครับไปทางไหนรถอยู่ทางไหนพี่พี่ต่อย่างไปก่อน พี่ต่อมาฮอดได้นะครับ
นอกเลย
มาแล้ว
รถไอ้มาส่งเบาเขาสีกับเบาสูงกลับลาว แล้วก็นอนทา ส่งเกมข้าวหนึ่งกับมาหอดครับ ส่งตอนเก้าโมงครึ่งน้องเกมมาหอดเจ็ดโมง มาจาก นครพนม
เป็นธุระ
ตอนรถอยู่มุกดาหารก่อน
ครับ เป็นธุระพี่ต่ออีหลีขอโทษ เอฟ ซี พี่ต่อด้วยครับ
นอนหอบของอยู่ครับ เดี๋ยวเอาของไว้หลังรถอ่ะ มืดว่าท่านเนี่ย
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าหลังจากพี่ต่อไปรับมา อยู่จากบขสเนาะแล้วก็พากันไปกินข้าวนะครับ ก็ผมก็เก็บของเข้ามา ห้อง ห้องที่นอนของอ้ายพี่ต่อบ่หรือน้องพี่ต่อครับถึงว่าแต่หากบ่ได้นอนพู้นเด้อสินอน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 อยู่นี่เนาะ เอออันนี้ที่นอนอยู่ทางหลัง เออผมสินอนนี่ครับ ก็มาขออ่า เพื่อมาหาพี่ต่อนะครับเพื่อที่สิไปลาวเนาะ ที่ว่าเคยนัดกันไว้กับพี่ต่อแต่โดนๆเลยแหละครับ ว่าสิเดินทางไปอ่า ไปบริจาคเสื้อผ้าอยู่ลาว ก็ ไปพร้อมกันนะครับ ที่มารอบก่อนน่าจะประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆเนาะ เกือบๆสองเดือนนะครับที่มาหาพี่ต่อรอบก่อนมาเฮ็ดพาสปอร์ต ก็เพื่อที่สิเตรียมตัวไปมื้อนี้นะครับ <laughs> เพื่อที่สิเตรียมตัวไปมื้อนี้ เลยได้มาเฮ็ดพาสปอร์ตไว้ก่อนนะครับย้านเพิ่นไปหลายคืนนะครับไปหลายคืน ไป สามสี่ คืนคันแม่นเฮ็ดบ่ได้พลาดไปมันก็สิ อันนั้นเนาะมันก็สิ บ่คุ้มปานใดนะครับมันมีข้อจำกัดก็เลยได้มาเฮ็ดพาสปอร์ตไว้ตั้งแต่รอบก่อนนะครับ จั่งใด เอฟ ซี พี่ต่อก็อย่าฟ้าวว่าหยังเด้อครับเพราะว่า เพราะว่ามื้อก่อนเนี่ย บ่าวอันสุกกับบ่าวคำศรีเพิ่นก็ได้มาพักอยู่บ้านพี่ต่อเนาะพอบ่าวสุกบ่าวคำศรีกลับบ่าวเปรมมาต่อมาพักต่อ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวจั่งใดก็ ถ้าบ่ถูกใจ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเพราะว่าเราก็ เป้าหมายเนาะสิไปบริจาคของอยู่ลาวนะครับ แต่ก็มาพักอยู่นี่ก่อนนะครับเออที่ที่อันแจ้งไว้ต้นคลิปเนาะก็ว่าสิไป วันที่สิบสองนะครับก็เปลี่ยน เอ๊ะตอนแรกว่าสิไปวันที่สิบสองวันเสาร์ วันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นวันที่สิบสามวันอาทิตย์นะครับเลื่อนไปมื้อนึงนะครับผม พี่น้องก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมแน่นะครับว่า กับการเดินทางของเราเนาะการเดินทางของทีมงานนะครับ ก็ฝากนี่แหละ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี พี่ต่อแหน่ ก็ฝากมาติดตามผมนำแหน่เด้อ <laughs> บ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ ขี่รถมาประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าขึ้นรถขึ้นขึ้นรถจากบ้านผมมามุกดาหารก็ประมาณสี่สิบนาที จากมุกดาหารมาอุบลราชธานีก็สองชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบๆสามชั่วโมงนะครับนั่งรถมาจนเจ็บก้น แต่ว่าก็อยากไปนะครับ อยากไปด้วยความด้วยความอยากไปแล้วเราคิดไว้แต่โดนนะครับ มันเราอยากไปสัมผัสบรรยากาศเนาะอยากไปมอบสิ่งของต่างๆนะครับ อ่ะจั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับว่าสิได้ไปไสแหน่นะครับ ว่าสิไปหาวุฒิหรือว่าไปหาอาร์มบ่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ